บทสรุปของชีวิต ชีวิตจะเป็นยังไงในตอนจบ ชีวิตจะติดลบหรือชีวิตจะติดบวก หรือชีวิตจะมีกำไร หรือชีวิตจะขาดทุน นั่นคือบทสรุปของชีวิต เราจะรู้ได้ยังไงว่าบทสรุปของชีวิตเราจะเป็นยังไง ชะตาฟ้าลิขิตจะเกิดอะไรขึ้น หรือโชคจะบันดาลให้เกิดอะไรขึ้น เพราะทุกสิ่งอย่างมันเสี่ยงทายไม่ได้ ทุกสิ่งอย่างมันคาดเดาไม่ได้ แต่ทุกท่านทุกคนรู้ไหมว่าทุกสิ่งอย่างมันสามารถที่จะกำหนดได้ ว่าสุดท้ายของชีวิตเราคืออะไร นะครับ นะบทสรุปสุดท้ายของชีวิตจะเป็นยังไง เรากำหนดได้ เราจะกำหนดได้อย่างไร มันมีวิธีกำหนดนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ และเป็นสิ่งที่คาดคะเน ยังไงก็ไม่แม่นยำ เท่ากับการกำหนดด้วยตัวของเราเอง ทำตัวของเราเอง เราอยากมีบทสรุปชีวิตเป็นอย่างไร ให้ทำอย่างนั้น เราอยากมีบทสรุปของชีวิตที่ดี เราอยากมีนาทีสุดท้ายที่ดี อยากมี จุดจบของชีวิตที่ดี ก็คือการกระทำในวันนี้ให้ดีนั่นเอง กำหนดทุกสิ่งอย่าง เราอยากเป็นอย่างไรให้ทำอย่างนั้น ใครอยากมีบทสรุปของชีวิตที่เลวร้ายก็ให้ทำในสิ่งที่เลวร้าย และบทสรุปของชีวิตที่เลวร้ายก็จะมาไวกว่าบทสรุปของชีวิตที่ดี แต่ถ้าเราเลือกในบทสรุปของชีวิตที่ดี นั่นคือ สิ่งที่ดีๆที่เรากระทำจะต่อยอดเพิ่มพูน นะครับ และเราก็จะเป็นผู้เองเราจะเป็นผู้ที่สามารถที่จะกำหนดบทสรุปของชีวิตเราได้ โดยไม่มีใครมาโต้แย้ง และไม่มีใครมาคาดเดาหรือคาดคะเนสิ่งใดได้อีกเลย เพราะฉะนั้นบทสรุปสุดท้ายของชีวิตจะเป็นอย่างไร อย่ามัวแต่นั่งเพ้อฝัน อย่ามัวแต่นั่งคิดหาว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ อย่ามัวแต่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ให้รีบทำลงมือทำ รีบทำรีบสร้าง เพราะหนทางที่จะไปนั้นมันว่างเปล่า ไม่ได้หมายความว่าเราจะหอบเอาสมบัติพัสถานทุกสิ่งอย่างไปได้ บทสรุปของชีวิตทุกสิ่งอย่างก็จะเปลี่ยนไปทันที เพราะฉะนั้นเรารู้เราเข้าใจ และมันจะมีประโยชน์มากกว่า ถ้าเราทุกท่านทุกคนได้ร่วมกันลงมือทำในสิ่งที่มันดี กำหนดให้บั้นปลายของชีวิตเราเป็นอย่างไร เราอยากจะไปอย่างไง เราอยากจะจบ สุดท้ายของชีวิตอย่างไง ให้ ทำอย่างนั้นก็พอแล้วทุกท่านทุกคนก็จะรู้ว่าทุกสิ่งอย่างเราสามารถกำหนดเองได้ เจริญพร